NT SME Pro Max อินเทอร์เน็ตธุรกิจ SME เต็มสปีด ความเร็ว 1000/200 เพียงเดือนละ 599 บาท ฟรี เลือกได้ 1 บริการเสริม โทรฟรี 700 บาทต่อเดือน ซิมเน็ตท่อใช้เน็ตไม่อั้น ไม่ลดสปีด พร้อมโทรฟรี พื้นที่เก็บข้อมูล 100 จิก คลิกเลย www.ntplc.co.th
นิลคือสัญลักษณ์ของความรักอันเป็นนิรันดร์ นิลแท้คุณภาพดี ต้องผ่านการเจียระไนจากช่างฝีมือดี ผ่านการปลุกเสกจากเกจิอาจารย์ชื่อดัง ศูนย์ฝึกวิชาชีพอนันตพลพลอยการ สนับสนุนโดยกรมพัฒนาชุมชน และกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม จำหน่ายนิลแท้ เครื่องประดับ สินค้าคัดสรรโอท็อประดับ 5 ดาว ชนะเลิศระดับประเทศ ของฝากอันล้ำค่าจากเมืองกาญจนบุรี รับทำเนตรพระจากนิลแท้ทุกรุ่นทุกขนาด และยังจำหน่ายเห็ดโคนเมืองกาญ 1 ปีมีครั้งเดียว นิลแท้เนื้อดี คุณภาพดี ต้องนิลที่ร้านอนันตพลพลอยการ โทรศัพท์ 034 512 144 บริหารงานโดย คุณกิมไนท์สิริพฤกษา
ขอขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน
ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนำข้าราชการและประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรี ถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 ในวันคล้ายวันที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงโปรดวางศิลาฤกษ์และให้สร้างเมืองกาญจนบุรีณบริเวณบ้านปากแพรก เพื่อแสดงความกตัญญูกตเวที และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน วันที่ 8 มีนาคม 2566 เวลา 8:30 น.ณ พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 ถนนหลักเมือง อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 ในงานแผ่นดินสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพร้อมด้วยนายอธิสารอินตรา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นางสาวเพ็ญศรีกลั่นบุตร รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ ข้าราชการ สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี กลุ่มพลังมวลชน และประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรีร่วมพิธี จังหวัดกาญจนบุรีจัดพิธีถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 เนื่องในวันแผ่นดินสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงมีต่อชาวจังหวัดกาญจนบุรี ในการสร้างเมืองกาญจนบุรีจนเจริญรุ่งเรืองอยู่เย็นเป็นสุขจนถึงปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาต่อชาวเมืองกาญจนบุรี นานับประการ ที่สำคัญคือ ทรงโปรดให้สร้างกำแพงเมืองกาญจนบุรี เมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2374 ตรงกับวันพฤหัสบดีขึ้น 7 ค่ำเดือน 4 ปีเถาะ เมืองกาญจนบุรี ที่บ้านปากแพรกนี้ ได้ย้ายมาจากกาญจนบุรีเก่า ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ก่อนปีพุทธศักราช 2336 ทรงสร้างหลักเมืองและจารึกไว้ในแผ่นศิลาและแผ่นไม้สัก ทรงสร้างวัดยวน หรือวัดถาวรวราราม ซึ่งวัดนี้มีชื่อเดิมเป็นภาษายวนว่า วัดคันถ่อตื้อ และทรงบูรณะวัดเหนือหรือวัดเทวสังฆาราม พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จสวรรคต เมื่อวันที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2394 รวมพระชนมายุได้ 63 พรรษา 11 วัน และต่อมาในปีพุทธศักราช 2540 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้ถวายพระราชสมัญญา พระมหาเจษฎาราชเจ้า ซึ่งพระสงฆ์นิกรเรียกขานกันทั่วไปว่า พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า
ไว้หลังรอสาม
รองผู้ว่าการมอบวุฒิบัตรและปิดการอบรม โครงการขับเคลื่อนนโยบายการส่งเสริมองค์ความรู้ทักษะดิจิทัลและทักษะสีเขียว เศรษฐกิจใส่ใจ หลักสูตรผู้ดูแลผู้สูงอายุ และหลักสูตรทักษะสีเขียว ณ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 34 กาญจนบุรี นายอธิสารอินตรา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีมอบวุฒิบัตรและปิดการอบรม โครงการเศรษฐกิจใส่ใจ หลักสูตรผู้ดูแลผู้สูงอายุ และหลักสูตรการประยุกต์ใช้ทักษะสีเขียว ทักษะดิจิทัล โดยมีนายวิริยะทองเหลืองผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 34 กาญจนบุรี กล่าวรายงาน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการแรงงานจังหวัดกาญจนบุรี จัดหางานจังหวัดกาญจนบุรี ประกันสังคม สาธารณสุขอำเภอท่ามะกา ผู้อำนวยการศูนย์อนามัย 5 ราชบุรี ประธานมูลนิธิพัฒนาฝีมือแรงงาน คณะเจ้าหน้าที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 34 กาญจนบุรีให้การต้อนรับอย่างพร้อมเพรียง จากการที่สำนักงานแรงงานระหว่างประเทศประจำประเทศไทยกัมพูชาและสปป.ลาว ให้การสนับสนุนด้านวิชาการเพื่อจัดทำหลักสูตร ที่สอดแทรกทักษะสีเขียวและทักษะดิจิทัล สนับสนุนงบประมาณในการจัดฝึกอบรม และการจัดซื้ออุปกรณ์และค่าใช้จ่ายในการจัดฝึกอบรม พร้อมทั้งสนับสนุนการดำเนินงาน ตามกระบวนการทางกฎหมายที่จำเป็นสำหรับการฝึกอบรมด้วยความร่วมมืออันดีของกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข ในกระบวนการจัดฝึกอบรม และการใช้หลักสูตรผู้ดูแลผู้สูงอายุ วงเงิน 2,345,325 บาท โดยมีผู้เข้าอบรมหลักสูตรผู้ดูแลผู้สูงอายุ 70 ชั่วโมง และหลักสูตรการประยุกต์ใช้ทักษะสีเขียว ทักษะดิจิทัล 18 ชั่วโมง มีผู้ผ่านการฝึกอบรมจำนวน 25 คน จากนั้นนายอธิสรรอินตรารองผู้ว่าเดินเยี่ยมชมภารกิจของหน่วยงานอาทิเช่น การทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ สาขาช่างเครื่องปรับอากาศในบ้าน และการพาณิชย์ขนาดเล็กระดับหนึ่ง และเยี่ยมชมส่วนต่างๆในสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 34 กาญจนบุรี
ดีนะครับอันนี้เป็นวิทยาลัยการ บริหารธุรกิจนะครับ
ของที่สอบอยู่
ครับ
ต้องเก็บไว้ก่อน
คือพวกนี้ท่านมันจะขึ้นอาจารย์ตามมาตรฐานของหน่วยงานด้วย
ครับ
ถ้าผ่านก็คือเงินเดือนดี
ครับ
ร้อนๆเลยครับ แล้วก็จะทดสอบตามแบบตามมาตรฐานที่เรากำหนดนะครับจุดหลักเราเน้นในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ที่การตรวจให้คะแนนนะครับถ้าไม่เสร็จไม่ทันเวลาที่กำหนด4 ชั่วโมงเนี่ยก็คือไม่ผ่าน ถ้าทำงานรู้สึกเจ้าที่ทั้ง3ท่านเป็นผู้ทดสอบเนี่ยเป็นกรรมการนี่ก็คือ ไม่ตรวจเลยก็คือตกนะครับไม่มีถ้า on breaker ตัวนี้ขึ้นปุ๊บนะครับ เกิดการช็อตเราเข้าไปตรวจสอบด้วยเครื่องมือด้วยมัลติมิเตอร์ก็คือเราจะไม่ตรวจไม่ให้คะแนนเลย
Simulator
ใน
เหมือนขับเครื่องบินเลยนะ
ครับใช่ครับเชิญท่าน อันนี้ก็เป็นสถานีการทดสอบมาตรฐานเพราะว่า ทดสอบมาตรฐาน มันจะเขาเรียกตาม มันมีทั้งสองส่วนนะ ส่วนไหนที่ท่านผมมีงบประมาณหรือเราจะบูรณาการส่วนงบประมาณหรือสถานประกอบกิจการออกค่าใช้จ่ายเอง
ตลาดหน้ามอสุดชิค เปิดพื้นที่เพื่อชุมชนสร้างเศรษฐกิจตำบลหนองบัว รวมมหกรรมอาหารลานกิจกรรมเยาวชน เมื่อเวลา 18 นาฬิกาวันที่ 6-7 มีนาคม 2566 ที่ผ่านมา พลเอกวิทยาจินตนานุรัตน์ ประธานคณะกรรมการวินิจฉัยข้อมูลข่าวสารสาขาต่างประเทศความมั่นคงและการเมือง สำนักนายกรัฐมนตรี ประธานเปิดตลาดหน้ามอ และกล่าวแสดงความยินดีพร้อมด้วย นางอมราลักษณ์ใบบัว นายกอบต.หนองบัว นายขวัญชัยหานสมัย นายกสมาคมการค้าอาหารจังหวัดกาญจนบุรี นายพิกุลเยี่ยมสวัสดิ์ ปลัดอบต.หนองบัว นายสหรัฐรักษาประธานโอท็อปจังหวัดกาญจนบุรี โดยมีนางสาวนิชาดาบุญสกุล ผู้จัดการตลาดหน้ามอ กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การเปิดตลาดครั้งนี้ อาจารย์จักรพันธ์ อาจารย์จินนี้ พรหมสิริวาจา เจรินชาเนล เช็คดวง ผ่านจอผู้นำชุมชน ร่วมตัดริบบิ้น เปิดตลาดอย่างเป็นทางการ มีการแสดงของชมรมไลน์แดนซ์หนองบัว บายครูแอม มีนักแสดง 12 คน และการแสดงดนตรีโฟกซองของนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี มีการจำหน่ายอาหารของกินกว่า 200 ร้าน ตลาดสินค้าชุมชนสินค้ามือสองในตลาดหน้ามอริมถนนแสงชูโต ช่วงกิโลเมตรที่ 72 ตำบลหนองบัว อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ทางด้านนางสาวนิชาดาบุญสกุลหรือแนนเปิดเผยว่าสำหรับตลาดหน้ามอเป็นพื้นที่ที่ถูกจัดสรรขึ้นไว้สำหรับเพื่อจัดจำหน่ายอาหารมากมาย สินค้ามือสอง อุปกรณ์มือถือ สินค้าการเกษตรจากครัวเรือน ตลาดสดเนื้อหมูไก่และไข่ ตลาดหน้ามอเปิดขายทุกวันจันทร์อังคารของสัปดาห์ ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไป และมีลานกิจกรรมการแสดงต่างๆของชุมชนและนักศึกษา ส่วนชาวบ้านก็นำสินค้าในไร่ในสวนนำมาขาย ได้สร้างรายได้สู่ชุมชน ให้ชาวบ้านในตำบลหนองบัวได้จับจ่ายใช้สอยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ของชุมชนต่อไป
ต้นไม้แล้วก็อันนี้จะเป็นร้านโดนัทกุ้งนะคะ ก็ มาที่นี่ตลาดนัดหน้ามอก็มาทานโดนัทกุ้งของเรานะคะ บ้านขนมปังอร่อยนะคะอันนี้จะเป็น แฮมเบอร์เกอร์นะคะ นี่ค่ะคนทำนะคะ เป็นแฮมเบอร์เกอร์ที่สูตรเด็ดแล้วก็อร่อยนะคะ มาตลาดนัดหน้ามอได้กินแฮมเบอร์เกอร์แน่นอนค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นอาหารนะคะ นี่เลยค่ะโอ้โห ต่อคิวกันยาวเลยนะคะ เป็นจานด่วนรสเด็ดเผ็ดร้อนนะคะ มาตลาดนัดหน้ามอต้องได้ทานนะคะ ของอร่อยฝีมือของคุณน้าคุณป้าที่นี่เลยค่ะ แล้วก็ร้านนี้เลยค่ะ จะเป็นห่อหมกทะเลย่างนะคะ เป็นสูตรเด็ดของครอบครัวใช่ไหมคะ มาที่ตลาดนัดหน้ามอได้กินแน่นอนนะคะ แล้วก็สะอาดอร่อยถูกปากถูกใจทุกคนแน่นอนนะคะ ลองได้เลยนะคะว่ามีครบจบในที่เดียวสามารถช็อปชิมใช้ได้เลยค่ะ ตลาดนัดหน้ามอโอเคไหมคะ
ทะเลสาบน้ำจืดท้ายเขื่อนเขาแหลมปกคลุมไปด้วยหมอกควันจากไฟป่า เจ้าหน้าที่กฟผ.ระดมฉีดน้ำริมทาง ส่วนอุทยานแห่งชาติเขาแหลมสั่งห้ามเข้าพื้นที่อันตราย ด้านค่าฝุ่น PM 2.5 พบค่าสูงเกินมาตรฐาน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันนี้ 8 มีนาคม 2566 ได้ไปธุระที่บ้านปีล็อกขี้หมู่ที่ 4 ตำบลปีล็อกอำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งการเดินทางจะต้องไปทางเรือเท่านั้น ระหว่างเดินทางพบว่าทะเลสาบน้ำจืดท้ายเขื่อนวชิราลงกรณ์หรือเขื่อนเขาแหลมเดิมนั้น ปกคลุมไปด้วยกลุ่มควันสีขาวที่เกิดขึ้นจากไฟป่าที่ลุกไหม้ตามผืนป่าอนุรักษ์ ตามภูเขาภายในเขตอุทยานแห่งชาติเขาแหลม รวมทั้งอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ และอุทยานแห่งชาติลำคลองงูที่อยู่โดยรอบทำให้บรรยากาศไม่อำนวยต่อการท่องเที่ยวทางน้ำมากนัก ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเขื่อนวชิราลงกรณ์พร้อมเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอทองผาภูมิ ได้นำรถน้ำมาดับไฟป่าที่เกิดขึ้นบริเวณสองข้างทางของทางหลวงหมายเลข 3272 ทองผาภูมิปีล็อกตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิ เนื่องจากทั้งสองข้างทางเกิดการเผาไหม้จากไฟป่าเป็นระยะระยะ ซึ่งประชาชนต้องใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวัง เพราะผลจากกลุ่มควันทำให้ทัศนวิสัยบดบังสายตาทำให้มองไม่ค่อยเห็นเส้นทางการจราจร อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ทั้งนี้นายวัลลภจินดาปลัดอำเภอฝ่ายป้องกันอำเภอทองผาภูมิเปิดเผยว่าในส่วนของฝ่ายปกครองโดยอำเภอทองผาภูมิโดยมีการประชาสัมพันธ์ให้กับผู้นำท้องที่เช่นกำนันผู้ใหญ่บ้านให้แจ้งข่าวให้ลูกบ้านของตนเองทราบว่าห้ามเผาโดยเด็ดขาดเนื่องจากช่วงนี้ในพื้นที่อำเภอทองผาภูมิได้เกิดมลพิษจากควันไฟป่าเป็นอย่างมากในส่วนการแก้ไขปัญหาเมื่อเกิดกลุ่มหมอกควันขึ้นแล้วนั้นทางฝ่ายปกครองกลางจะเป็นผู้ประสานหน่วยงานอื่นๆเช่นหน่วยงานทหารและเจ้าหน้าที่อุทยานให้เข้ามาร่วมมือกันดับไฟป่าผู้สื่อข่าวรายงานว่าขณะที่เพจ Facebook สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดกาญจนบุรีได้รายงานสถานการณ์คุณภาพอากาศของจังหวัดกาญจนบุรีข้อมูลวันที่ 8 มีนาคม 2566 ระบุว่าวันที่ 8 มีนาคม 2566 เวลา 8 นาฬิกาปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 มีค่า 81 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรมีค่าสูงเกินมาตรฐานคุณภาพอากาศเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน
ฝ่ายปกครองนะครับ โดยอำเภอทองผาภูมินะครับ ก็มีการประชาสัมพันธ์นะครับให้กับผู้นำท้องที่นะครับ ผู้ใหญ่บ้านกำนันนะครับ ให้ประชาสัมพันธ์ให้กับลูกบ้าน ว่าห้ามเผาเพราะว่ามันเกิดมลภาวะเกิดมลพิษนะครับ ในเขตพื้นที่ของเรา ซึ่งช่วงนี้ก็ มีมลพิษเยอะมากนะครับ แล้วก็ ในส่วนของการแก้ไขปัญหาเมื่อเกิดหมอกควันขึ้นแล้วนะครับ ฝ่ายปกครองก็จะเป็นหน่วยงานกลางนะครับ ที่คอยประสานนะครับ หน่วยงานอื่นๆนะครับ อย่างเช่นเมื่อเร็วๆนี้เกิด ไฟป่านะครับ ก็ได้ประสานกับหน่วยงานทั้งของทหารนะครับ อุทยานนะครับ เพื่อช่วยนะครับ ดับไฟป่านะครับ ครับ
น้องต้องอิ่ม น้องต้องรอด น้องต้องไม่สูญพันธุ์ศรัทธาเคลื่อนภูผา โครงการปล่อยวัวแดงซุปเปอร์ดรีมทีมมวลชนจิตอาสาอนุรักษ์วัวแดง วันที่ 3 มีนาคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายเสรีนาคบุญหัวหน้าศูนย์ศึกษาธรรมชาติสัตว์ป่าเขาน้ำพุ หัวหน้าโครงการปล่อยวัวแดงคืนสู่ธรรมชาติ สำนักอนุรักษ์สัตว์ป่ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ได้นำภาพวัวแดงมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊กเสรีนาคบุญ พร้อมกับเขียนบทความเรื่องราวในอดีตเอาไว้อย่างน่าสนใจว่าปี 2552 หรือเมื่อประมาณ 14 ปีที่ผ่านมา ผู้บังคับบัญชามอบหมายให้ผมมาอยู่ที่นี่ เพื่อมาแก้ปัญหาการเลี้ยงดูวัวแดง ที่อยู่ในคอกเลี้ยงของศูนย์เขาน้ำพุจังหวัดกาญจนบุรี คงเพราะผมเป็นคนลูกหม้อสัตว์ป่า เจ้านายจึงเชื่อใจว่าจะทำได้ วันแรกที่ผมเห็นน้องวัวแดงตัวนี้รู้สึกสงสารมาก น้องในคอกส่วนใหญ่มีสภาพผอมโซ เหตุเพราะการกินอยู่แบบอดบ้างอิ่มบ้าง ซึ่งก็มีเหตุผลอีกนั่นแหละคือว่า สมัยนั้นไม่มีงบประมาณค่าอาหารเลย เจ้าหน้าที่ที่นี่คงอึดอัดกับภาระที่ต้องแบกรับไม่น้อยทีเดียว ทุกๆวันต้องใช้รถบรรทุกเก่าๆเติมน้ำมัน แล้วก็ขับตระเวนไปตัดพืชอาหารใกล้บ้างไกลบ้าง ได้มากบ้างน้อยบ้าง เคยเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนถึงขั้นเจ้าหน้าที่เสียชีวิตและบาดเจ็บสาหัสหลายคน บางคนกระดูกยังต้องดามเหล็กมาถึงปัจจุบัน ผมนี่สงสารและเห็นใจทั้งน้องวัวแดง และเจ้าหน้าที่ ผมลงมือแก้ปัญหาทันที เริ่มจากเปลี่ยนความรู้สึกของเจ้าหน้าที่ให้รักน้องเหมือนสมาชิกในครอบครัว และปรับเปลี่ยนวิธีการเลี้ยงใหม่เกือบทั้งหมด และปัญหาก็ได้รับการแก้ไขเรียบร้อย ตั้งแต่ปี 2553 น้องทุกตัวกลับมาสมบูรณ์แข็งแรงตามที่ควรจะเป็น เจ้าหน้าที่ไม่ต้องตระเวนไปตัดพืชอาหารเหมือนก่อน เรามีเวลาพัฒนาหน่วยงานและสร้างสรรค์งานใหม่ๆมากขึ้น ผมควรจะขอย้ายกลับบ้านได้แล้ว แต่ด้วยความเป็นคนสัตว์ป่า จึงเข้าไปสำรวจเพื่อจะได้รู้ว่ามีวัวแดงเหลืออยู่ในพื้นที่อีกหรือไม่ รวมทั้งสอบถามข้อมูลเชิงลึกจากคนรุ่นเก่า รุ่นใหม่ และนักวิจัย แล้วก็ได้ข้อมูลที่น่าตกใจว่าน้องวัวแดงสูญพันธุ์ไปจากพื้นที่นี้นานมากแล้ว นั่นจึงนำมาสู่ความตั้งใจใหม่ว่า เราจะต้องส่งน้องกลับป่าเพื่อฟื้นฟูประชากรน้องให้กลับมาโลดแล่นในป่าผืนนี้ได้ดังอดีต และเราก็เริ่มลงมือทำ ทำและทำ จนเกิดภาคีเครือข่ายทั้งซูเปอร์ดรีมทีมและมวลชนจิตอาสาอนุรักษ์วัวแดง น้องเหนี่ยวนำให้ผมมาอยู่ที่นี่ ร่วมสุขร่วมทุกข์กับเจ้าหน้าที่ที่นี่ น้องเหนี่ยวนำให้เกิดซูเปอร์ดรีมทีมน้องเหนี่ยวนำให้เกิดมวลชนจิตอาสาอนุรักษ์วัวแดง น้องคือศูนย์รวมใจของคนจิตอาสาทุกคน นับจากวันโน้นมาถึงวันนี้ ผมว่าพวกเราเดินทางมาได้ไกลมากครับ และน้องวัวแดงจะเหนี่ยวนำเราให้ก้าวเดินต่อไปแน่นอน เดินไปด้วยกันนะครับพี่น้อง #ศรัทธาเคลื่อนภูผา #โครงการปล่อยวัวแดง #Super Dream Team #มวลชนจิตอาสาอนุรักษ์วัวแดง อาจารย์มหิดลการสาขาวิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมและการจัดการภัยพิบัติชวนจัดการขยะเริ่มต้นที่ตัวเราช่วยลดปัญหาขยะล้นเมืองอาจารย์ดร.จุฑามาศแก้วสุขหัวหน้าสาขาวิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมและการจัดการภัยพิบัติมหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตกาญจนบุรีได้กล่าวถึงปัญหาขยะในพื้นที่ของจังหวัดกาญจนบุรีที่เกิดการสะสมของปริมาณขยะที่เพิ่มมากขึ้นและยังไม่สามารถบริหารจัดการขยะเหล่านั้นได้อย่างยั่งยืนลำดับแรกคือสิ่งที่ประชาชนจะร่วมช่วยกันคือเริ่มต้นที่ตัวเราก่อนขยะอาจจะเป็นคำที่ไม่น่าสนใจไม่น่าต้องใส่ใจแค่โยนใส่ถังก็น่าจะจบขยะชิ้นต่อไปก็ใส่ถังไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็มีเจ้าหน้าที่มาเก็บบ้านเราก็สะอาดเหมือนเดิมไม่เห็นต้องมีอะไรให้กังวลคุณคิดแบบนี้ใช่หรือไม่เคยสงสัยหรือไม่ว่าขยะที่ถูกเก็บไปนั้น มีที่หมายปลายทางอย่างไรการทิ้งลงถังแล้วขยะก็ถูกขนส่งออกไปจากบ้านเรานั้นปัญหามันจบแค่นั้นหรือไม่ ความจริงที่น่ากังวลของผู้คนเกือบจะทุกจังหวัดในประเทศไทยก็คือขยะที่เราทิ้งไปนั้นมันถูกนำไปกองไว้เป็นภูเขาลูกโตบางแห่งเริ่มทับถมกันมานานนับ20ปีที่ไม่รู้ว่าจะจัดการอย่างไรได้หมดการเห็นขยะกองโตว่าเป็นปัญหาแล้วหากคิดให้ลึกซึ้งถึงพฤติกรรมการทิ้งขยะของเรานั้นเราจะพบว่าเราทิ้งทุกอย่างลงถังเดียวกันทั้งขยะเปียกขยะแห้งหรือแม้แต่ขยะที่มีสารพิษอย่างถ่านไฟฉายเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่ใช้แล้วหลอดไฟขวดใส่น้ำยาที่มีฤทธิ์กัดกร่อนต่างๆถึงแม้จะมีการรณรงค์จากส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแต่การให้ความร่วมมือของประชาชนก็มีเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นซึ่งแน่นอนว่าเมื่อเราทิ้งทุกอย่างให้กับรถเก็บขยะระบบการแยกขยะที่ปลายทางนั้นบางแห่งก็มีเพียงพนักงานท้ายรถขนขยะเท่านั้นที่อาจทำการแยกขยะซึ่งก็คัดแยกเพียงแค่ขยะบางชนิดที่ขายได้เท่านั้นเองกล่าวมาถึงตรงนี้คงต้องเข้าเรื่องชักชวนทุกคนให้จัดการขยะที่ตัวเราอาจจะต้องเริ่มจากการที่ชวนให้ทุกคนเห็นความสำคัญของตัวเองตัวเรานั้นมีอำนาจในการกำหนดจุดหมายปลายทางของขยะในมือเราเป็นอย่างมากเช่นหากเราซื้อน้ำดื่มมา1ขวดเราจะกลายเป็นผู้กุมชะตาชีวิตน้ำขวดนี้ทันทีเมื่อเราดื่มน้ำเสร็จแล้วเราจะมีทางเลือกคือ 1 ให้ขวดน้ำนี้ไปจบชีวิตบนภูเขากองโตหรือ 2 ต่อชีวิตให้ขวดน้ำนี้ โดยส่งไปที่โรงงานรีไซเคิลเพื่อได้มีโอกาสเกิดใหม่เป็นเม็ดพลาสติกหรืออาจมาเป็นเสื้อผ้าขายในร้านค้าต่อไปซึ่งการกำหนดชะตาชีวิตขวดน้ำในครั้งนี้เกิดขึ้นตอนที่เรากำลังจะทิ้งขวดลงถัง ซึ่งหากเราทิ้งลงถังที่เส้นทางคือรถเก็บขยะ แน่นอนว่าปลายทางคือภูเขาขยะกองโต แต่ถ้าเราทิ้งลงถังที่ปลายทางคือ ร้านรับซื้อขยะรีไซเคิล รับรองได้เลยว่าชีวิตน้อยๆของขวดน้ำนี้ สดใสกลายเป็นเสื้อผ้าให้เราได้ซื้อมาใส่อย่างแน่นอน แถมยังสร้างงานสร้างเงินและไม่เป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วย ทั้งนี้มหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตกาญจนบุรีมีการรณรงค์เชิญชวน ให้บุคลากรและนักศึกษา เริ่มต้นการจัดการขยะด้วยตนเอง เพื่อให้เกิดพฤติกรรมในการปฏิบัติต่อขยะ1ชิ้น อย่างถูกต้องช่วยลดปัญหาขยะในมหาวิทยาลัยได้ อย่างยั่งยืน หากชุมชนหรือหน่วยงานต่างๆ ที่ต้องการคำปรึกษาเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อม และการจัดการภัยพิบัติ มหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตกาญจนบุรี อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี โทรศัพท์ 034 585 058 อาจารย์ดร.จุฑามาศแก้วสุข หัวหน้าสาขาวิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อม และการจัดการภัยพิบัติ มหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตกาญจนบุรีกล่าว
NT SME Pro Pack อินเทอร์เน็ตธุรกิจ SME เต็มสปีด ความเร็ว 1000/200 เพียงเดือนละ 599 บาท ฟรี เลือกได้ 1 บริการเสริม โทรฟรี 700 บาทต่อเดือน ซิมเน็ตท่อใช้เน็ตไม่อั้น ไม่ลดสปีด พร้อมโทรฟรี พื้นที่เก็บข้อมูล 100 จิก คลิกเลย www.ntplc.co.th
นิลคือสัญลักษณ์ของความรักอันเป็นนิรันดร์ นิลแท้คุณภาพดี ต้องผ่านการเจียระไนจากช่างฝีมือดี ผ่านการปลุกเสกจากเกจิอาจารย์ชื่อดัง ศูนย์ฝึกวิชาชีพอนันตพลพลอยการ สนับสนุนโดยกรมพัฒนาชุมชน และกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม จำหน่ายนิลแท้ เครื่องประดับ สินค้าคัดสรรโอท็อประดับ 5 ดาว ชนะเลิศระดับประเทศ ของฝากอันล้ำค่าจากเมืองกาญจนบุรี รับทำเนตรพระจากนิลแท้ทุกรุ่นทุกขนาด และยังจำหน่ายเห็ดโคนเมืองกาญ 1 ปีมีครั้งเดียว นิลแท้เนื้อดี คุณภาพดี ต้องนิลที่ร้านอนันตพลพลอยการ โทรศัพท์ 034 512 144 บริหารงานโดย คุณกิมไนท์สิริพฤกษา
ขอขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน
บ้านราคานิน